สวัสดีค่ะ มาดูหิมะตกวันแรกค่ะ ดูนะคะพี่น้องใครเห็นเอ่ยหิมะค่ะนี่ หิมะตกวันแรกนะคะ ใครเห็นไหมนี่ หิมะตกวันแรก วันนี้วันที่17ค่ะ วันที่17หิมะตกค่ะ ประเทศสวีเดนเมืองสตอกโฮล์มนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยหิมะตกหิมะตก หิมะตกค่ะ หิมะตกหิมะตกนะคะ โอ้ เห็นไหมเห็นไหมนี่ หิมะตกวันแรกค่ะหิมะตกตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากเลยนะคะนี่ โอ้ยใครเห็นบ้างนี่นี่นี่วันแรกค่ะ หิมะตกในประเทศสวีเดนนะคะ หิมะตกค่ะ หิมะตกค่ะ เห็นไหมเอ่ยนี่ เห็นไหมดูเมฆหิมะตกจะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นเหมือนฝนตกนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มเบาลงแล้ว ตอนนี้เริ่มเบาลงแล้วนะคะ ตอนนี้เบาแล้วค่ะ เบาแล้วค่ะ นี่ค่ะ โปรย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 ค่ะ โปรยโปรยนะคะ โปรยโปรยค่ะ ตอนนี้ก็เริ่มเบาบางลงแล้วนะคะ เริ่มเบาบางลงแล้วค่ะ ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นมากค่ะ วันแรกค่ะ ของวันที่17เดือน11ค่ะ นี่ค่ะ อาจจะมองไม่ค่อยชัดค่ะ เพราะว่าเขาจะบางเบามาก โอเคนะคะ คลิปนี้สั้นๆค่ะ สวัสดีค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ หิมะฝนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ